สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องแอ้มชลธิชาทุกท่าน เพื่อนๆที่น่าฮักทุกท่านนำค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน 2566 มื้อนี้มากับอากาศร้อนๆคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ กะรอกันไปจักหน่อยนะคะ กว่าสิฮอดหน้าฝน เฮากะทนร้อนกันไปก่อนเนาะค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ จักหน่อยกะสงกรานต์ได้เล่นน้ำสาดน้ำกันแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้มาเว้าถึงน้องแอ้มชลธิชา ลูกสาวหล่าของพี่น้อง FC แฟนคลับคือเก่าค่ะ มื้อคืนนี้ที่วัดไร่ขิงเป็นตาสะออนเนาะค่ะพี่น้อง น้องแอ้มชลธิชาขึ้นเวทีพร้อมกับชุดใหม่สวยงามค่ะ น้องแอมก็ได้ร้องเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิง เพลงนี้แอมน้อยร้องม่วนแฮงค่ะพี่น้องขา คุณแม่ฟังเพลงนี้ยามใดรู้สึกถึงความศรัทธาเลื่อมใสต่อท่านท้าวเวสสุวรรณหลายค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับน้องแอมหลายๆท่านที่ไปชมคอนเสิร์ต คงสิได้กราบขอพรกันเนาะค่ะ เป็นการดีเนาะค่ะ ไปรับชมหรือว่าไปให้กำลังใจลูกสาวหล่าแอมน้อย และก็มีศิลปินหลายๆคน ที่พิเศษคือไปพบกับคุณครูสลา ครูเพลงคนเก่งพร้อมเนาะค่ะ งานนี้เอิ้นว่าไผไปก็คุ้มค่าในการไปหลายๆค่ะ คิวงานต่อไปของน้องแอ้มชลธิชาวันที่ 4 เมษายนนี้ค่ะ ที่วัดโคกกระต่าย อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีค่ะ น้องแอ้มชลธิชาไปขึ้นเวทีเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับ อย่าลืมเตรียมตัวไปรอชม ไปให้กำลังใจน้องแอ้มชลธิชากันค่ะ พี่น้องชาวสระบุรี หรือว่าพี่น้องที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง ถ้าสะดวกเดินทางไปกันเด้อค่ะ รับรองว่าทุกท่านสิบ่ผิดหวังค่ะ น้องแอมน่าฮักแล้วก็เป็นกันเองกับทุกๆคนเนาะค่ะ ไปเห็นตัวน้องแล้วก็สิฮักหลายกว่าเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ ไปชมไปให้กำลังใจลูกสาวหลากันหลายๆค่ะ ท้ายนี้คุณแม่ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องคุณแม่มาแชร์ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า